สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการตอกตะปูใส่อิฐบล็อกนะครับที่ไม่ได้ฉาบนะครับเป็นรูกลวงง่ายๆนะครับเพื่อที่จะยึดสิ่งของที่หนักๆได้นะครับผมทำแบบนี้เลยครับถ้าเกิดว่า เราตอกไปแบบ ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับ นี่ครับรูอิฐบล็อกของเราก็ จะกลวงนะครับแบบนี้ ไม่แน่นนะครับห้อยสิ่งของไปนานๆนะครับก็อาจจะทำให้หลุดร่วงได้นะครับ วิธีการแก้ไข ง่ายๆเลยครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับหาสายไฟนะครับหรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่เป็นพลาสติกนะครับไม่ว่าจะเป็นสายรัดเคเบิลคายนะครับก็สามารถทำได้ครับใส่เข้าไปครับแบบนี้ครับ นะครับนำ ใส่เข้าไปพร้อมตัวตะปูครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการตอกตะปูเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับทีนี้ตะปูของเราก็จะมีความแน่นแล้วนะครับเราก็ ตัดออกครับ แค่นี้ตะปูของเราก็จะรับน้ำหนักได้มากขึ้นแล้วนะครับสามารถห้อยแขวนสิ่งของต่างๆได้แล้วนะครับทำแบบนี้เลยครับ นี่ครับ แน่นแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็เป็นไอเดียและเทคนิคง่ายๆนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมเลยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ